สิ่งแรกนะผมว่าต้องให้ความจริงกับพี่น้องประชาชนนะเช่น เหตุมันเกิดที่ สมุทรสาครก็จริงนะแต่ว่าสิ่งแรกก็คือมันไม่ได้เกิดจากอาหารทะเล อันนี้ พี่น้องที่ทำประมงนะก็ขอร้องให้บอกกล่าวและผมก็บอกไปยังรัฐบาลว่าให้ทำความเข้าใจว่า อาหารทะเลไม่ได้มีเชื้อโควิด เพียงแต่ว่าคนเท่านั้นเองนะเพราะนั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าอาหารทะเลกินไม่ได้เดี๋ยวจะติดเชื้อโควิด มันจะมีกระทบต่ออาชีพของพี่น้องชาวประมงอันนี้ต้องทำความเข้าใจและทุกฝ่ายก็พูดเหมือนกันแต่บังเอิญว่ามันมีบางกลุ่มไปบอกว่าต่อไปนี้หยุดกินอาหารทะเลสักพักหนึ่ง อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะสิ่งแรกเพื่อไม่ให้กระทบต่อพี่น้องที่ทำอาชีพประมงของเราและผู้ประกอบการทั้งหลาย สองก็คือผมคิดว่ามันเกิดเหตุจากแรงงานที่เข้ามาเราต้องยอมรับ แต่ว่าคนเหล่านี้เหมือนกับหนีร้อนมาพึ่งเย็น เขาไม่มีงานทำก็มาทำหากิน ผมก็เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วว่าท่านช่วยดูคนเหล่านี้หน่อยเห็นใจก็ ไม่มีใครอยากติดเชื้อแต่ว่าด้วยสภาพของสังคมที่เขามาอยู่แออัดเมื่อคนหนึ่งเป็นก็คนหนึ่งอาจจะติดเหมือนอย่างที่เกิดในสิงคโปร์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความเมตตาคนเหล่านี้อย่าไป จับผิดหรืออย่าไปรังเกียจเขาครับนี่ครับ